สวัสดีครับวันนี้BANGBEAN PAPAIครับเดี๋ยวเราพามา ออกนอกสถานที่กันบ้างครับ มาหาอะไรกิน นอกบ้านกันบ้างครับเปลี่ยนบรรยากาศครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราจะทำอะไรกันครับ ว่าเราจะเอาอะไรมากินครับตามไปเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้BANGBEANครับจะมาทำไอ้นี่ครับ น้ำแร่เขาเรียกอะไรบลูโซดาบลูโซดาครับ
บูเลมอนโซดา
บลูเลมอนโซดากับสตรอเบอรี่โซดานะครับ ก็จะมีเนี่ยวัตถุดิบเราจะมีเนี่ยบลูโซดาของยี่ห้อได้ไม่รู้ติงฟง อันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ครับน้ำสตรอเบอรี่เข้มข้นเนาะ เป็นของติงฟงเหมือนกันแต่ที่ขาดไม่ได้ก็เป็นโซดาครับ ยี่ห้อได้ไม่กันด็อกเมาเทน ก็ทำกันเลยครับ ลมแรงมากนะเนี่ยทำทีเดียว ยับยับยับเดี๋ยวก่อน ไม่แก้วก่อนยังไม่ได้อืม ก็เราเอา
เออมันเอา
น้ำนี่ครับบลูเลมอนโซดาครับ แล้วก็ใส่ประมาณ ไม่ต้อง อืม ใส่ไข่นะบลูเลมอนโซดาครับ
เลมอนโซดาเด้อมังบูโซดา
เออ
เอ้ยบูเลมอน
บลูเลมอนบลูเลมอนนะครับก็ประมาณ ใช้ห้าสิบมิลลิลิตรครับ เป็นน้ำหวานเข้มข้นครับ
โอ้โหเหรอมั้ง
ห้าสิบมิลลิลิตรนะ
ไม่สกินแปลกๆวะ
เดี๋ยวเราใส่ไปก่อน
โอ้โห
ห้าสิบมิลลิลิตร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
เพิ่มอีกสิบมิลลิลิตร มากี่สี่ห้าอีกห้ามิลลิลิตร นี่ก็ห้าสิบมิลลิลิตรครับ ตามไปด้วย น้ำแข็งครับ น้ำแข็งเราใส่เต็ม เต็มแก้วครับ น้ำแข็งใส่มือเลยครับ เราให้สีตักนะ อุ๊ยอุ๊ยจะเทคไหม น้ำแข็ง
โอเค
นี่แก้วเราใช้เป็น ยี่สิบสองออนซ์ ก็เราใช้เต็มแก้วเลย
กินเลย
แก้วก็ โซดาเอามาข้าวทีนี้ไม่ดีเปิดแล้ว ใส่โซดาเต็มเลยครับ โซดาไม่เต็มเลย
นี่มั้ง
เต็มแก้วเลยครับนี่ครับ นี่จะ เดี๋ยวเราจะคนคนกวนกวนให้มันไหล ไหลซี่ครับ เราได้ช่วยๆ
นี่อะไรอ่ะ
เนี่ยใช่แล้วครับนี่เป็น นี่เป็นบลูเลมอน บลูเลมอนโซดาของเรานะครับนี่ครับ ที่สวยงามกับทำบรรยากาศที่ ลมรื่นครับ ลองชิมนะครับ ลองกวนก่อนครับ ประมาณนี้ก็ได้ อืมสดชื่นมาก นี่ก็บลูเลมอนโซดาแล้วก็เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะเป็น
ผมนะ
ทดลองนะ
ผมไม่
ต่อไปเราจะทำอันนี้ครับ สตรอเบอรี่โซดาครับ เราจะใช้แก้วนี้เหมือนกันครับหยิบซ่องออนครับ แล้วก็ใช้ น้ำสตรอเบอรี่ครับประมาณห้าสิบมิลลิลิตรเหมือนกันครับ ถ้าแกหยิบซ่องออนเราต้องใส่ประมาณห้าสิบมิลลิลิตรครับจะได้เข้มข้นครับ นี่เราใส่น้ำ สตรอเบอรี่ครับเป็นน้ำว่านเข้มข้นนะ ห้าสิบมิลลิลิตรนะ ต่อไปเราก็ใส่ นี่เลยครับ ใส่นะ
แข็ง
น้ำแข็ง น้ำแข็งเราจะใส่น้ำแข็งเล็กก็ได้หรือว่าเป็นน้ำแข็งบัดก็ได้ครับ แต่ที่เรามีเราเป็นน้ำแข็งแผ่นเล็ก
อืมอืม
ไม่งั้นใช้ช้อนไม่ใช่อะไรกัน น้ำแข็งเราใส่เต็มเลยครับ ต่อไปเราจะใส่โซดานะครับ โซดานี่ก็เราใช้ของนี่ครับ Rock Mountain จะซ่านะครับ โซดาไม่พอเราก็ไม่เป็นไรครับ เรามีขวดไหม เอางานเข้า เพีย เฮ้ย โซดาให้เต็มเลยครับเพราะมันจะได้ เจือจางความเข้มข้นนะครับ โอเคครับจากนั้นเราก็คนครับ คนเพื่อให้มันไหล ไหลซี่ เอาน้ำนี้นะ <laughs> คนคนทวิตนะ อืมจะไหลซี่ช่วยๆจะได้ไหลซี่กันครับ นี่ก็น้ำ นี่ครับโอเคนะครับสตรอเบอรี่โซดาของเราครับ เรียบร้อยนะครับ เรามาชิมดูครับ อืม ทานให้สดชื่นมากครับ ก็เราทำกันนี้เราก็ได้ สองแก้วนี้ก็โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกด ไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่มีการพลาดคลิปใหม่ๆของเราก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ ธรรมชาติ